ก็สวัสดีด้วยครับวันนี้ในการ Delta Review การรีวิว deck link joker สาย chaos นะผม หรือชื่อหนึ่ง Star Vader ผมจะเป็นยังไงไปดูเลยครับ
ไปเลยน้องคาร์บอน
เริ่มที่ใบแรกผม Star Vader แห่งความพัวพันคาร์บอน skill ของมันคือ auto เพื่อเริ่มต้นกันคือ Active มาช่อง rear guard นำอยู่ในเข้า soul ถ้าคู่แข่งมีการถูกล็อกอยู่ เลือกการ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่า ติดชื่อ Star Vader นะผม ที่ไม่ใช่ใบนี้ผม call ช่อง rear guard จะได้สับกอง ใส่ที่หนึ่งใบครับผม
ถ้าไม่ใส่คาร์บอนนะครับ จะใช้ตัวไหนได้อีก
ตัวเริ่มที่แบบว่าเปิด7หา Chaos ครับผม
ตัวจากชุด CHB
ครับผม ต่อมาครับผม Star Vader Paradise Chief Dragon skill มันคือ Active บนช่อง rear guard นำอยู่ในเข้า soul สับกอง จากนั้นถ้าวันคุณเป็น Star Vader เลือกล็อก rear guard แถวหลังคู่แข่งหนึ่งใบครับผม
โอ้โห คลิปนี้เข้มมากครับ
เพราะว่า deck นี้มันเข้มยังไงล่ะ
โอ้โห
ต่อไปครับผมคิติดชื่อ Star Vader 4ใบครับผม
ต่อไปครับ
คิติดชื่อ Star Vader อีก4ใบครับผม
โอ้ย
deck มหาโหดแห่งคีที่คอ
ขี้แตกพอดี ไปครับ
ต่อไปครับผม Star Vader เมลาเป็นไง Magellanic Stream skill มันคือ auto bind ใบนี้ แล้วก็เลือกคิวหนึ่งมาจาก drop zone ผม bind เหมือนกัน เมื่ออยู่ในถูกที่ไม่เข้าคอร์จีการเดียนเรื่องไงได้หนึ่งโลเซอร์ช็อตหนึ่งก็ได้ผม
เด็กนี้ คี12
ครับผม
ฮิว4
ครับผม ตามนั้นครับใบต่อมาผม Star Vader Metal Act Dragon skill มันคือเมื่ออยู่ใน boost ถ้าการที่ถูกล็อกมี2ใบหรือมากกว่า อยู่นี้จะได้บวก power 4,000 จนจบ turn และเมื่อโจมตีเมื่อ boost ที่สำเร็จเลือกการ์ดของคู่แข่งหนึ่งใบที่ถูกล็อกอยู่ สามารถทำ Omega Lock ได้ครับผม ใบนี้ผมสามารถใส่เป็นโวไลน์ก็ได้ครับผม เดี๋ยวขึ้นภาพให้ครับ
ถามจริงครับ เจ็บคอหรือเปล่า
ไม่ครับ แค่ดัดเสียงนิดเดียวเอง ไปต่อมาครับผม Star Vader แห่งกำแพงเหล็กโพเทียม skill มันคือ Continue พิทักษ์อะคืออันหนึ่งคือ auto ทิ้งมือหนึ่งใบ เลือกการ์ดให้ Star Vader ได้ผม จากนั้น ถ้าการ์ดที่ถูกล็อกของคู่แข่งมี3ใบมากกว่าโจการ์ดหนึ่งใบครับผม
Oh my god
ใบต่อมาผม ทิ้งไต Chaos skill แรกคือทิ้งไต Chaos Star Vader ผม และ skill ต่อมาคือ auto soul blast หนึ่งเมื่อถูกทิ้ง stride ให้การ์ดที่
เป็นค่าคอร์สของการสไตล์
เมื่อถูกทิ้งเป็นค่าคอนกับ stride แล้ว van เป็น Chaos สามารถเปิด top 7หา Chaos หนึ่งใบขึ้นมือได้ผม
ใส่อยู่ที่3ใบ
สามใบ ต่อไปผม ซิงล้างจานนะผม
ทำไมน้อยจังหวะหลังจานกู
ซิงล้างจานผม skill คือยัสโซ ถ้าว่ามี Chaos สามารถเลือก counter charge 2และไง dam 2ได้ครับผม ถ้าสมมติคุณมีซิงมากกว่านี้ครับผม คุณสามารถไปลดตัวนี้ได้ผม ลดตัวนี้เหลือ3ใบและใส่ซิง3ใบครับผม แต่ผมมีแค่นี้ผมก็เลยใส่แค่นี้มา จบ
ซิงเป็นตัวที่หายาก
ซิ งล้างจานครับผม
โอ้ย
ไปต่อมาแล้วผม Star Vader Stand Dragon skill มันคือเมื่อลงช่อง rear guard ถ้าวันเป็น Chaos คุณสามารถจะคุณสามารถไม่เป็นนะขออภัยครับผม Strength Dragon นะผม skill คือ auto เมื่อช่อง rear guard ถ้ามันเป็น Chaos จะจบ turn อยู่ในความสามารถเมื่ออยู่ในโจมตีหรือ boost ถ้าโจมตี vanguard คู่แข่งเลือกล็อก rear guard ของตัวเองหนึ่งใบ ถ้าไม่มีการให้ถูกไม่มีการให้ล็อก unit จะบวก power 5,000 จากนั้น continue บนช่อง rear guard G เบก1ถ้าคู่แข่งมีการถูกล็อกอยู่ unit จะได้ text boost ครับผม
ปล่อย
น้ำขิงครับน้ำขิง
น้ำขิงครับ
ใบต่อมาผมผีขวดนะผม
<laughs> ไม่ใช่
Star Vader Go Bill Ladia skill มันคือ auto counter blast 1เมื่อเราช่อง rear guard ถ้ามันเป็นเกรด3ติดชื่อ Star Vader คุณสามารถจ่ายรุ่นจ่าย คู่แข่งเลือก drop หนึ่งใบอะ call ลงมาล็อกในช่อง rear guard นะผม และจากนั้น unit จะบวก3,000ถ้าเกิดสมมุติมีการที่ถูกล็อก2ใบหรือมากกว่า unit จะบวก power อีก3,000นะผม
เรียกง่ายๆผีไออ้วน
ผีอีอ้วนครับผม
<laughs>
เออหรือบอกไปครับผม ถ้าเกิดคุณไม่อยากใส่ใบนี้ คุณสามารถใส่เป็นไออะไรนะ
อะไรครับ
ไอตัวคู่เจียนของบัตโจครับ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ผม ผมจำชื่อไม่ได้
ผมก็จำไม่ได้
ครับผม ไอตัวนั้นก็ใส่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะเป็นขยะสำหรับ deck นี้นิดนึงฮะ แล้วต้องการกด power ให้มันแรงๆครับผม ยิ่งแรงยิ่งดีครับผม ใบต่อมานะผม Star Vader แห่งการโจมตีกิ้วกราดโดมุนเดียม skill มันคือ auto rear guard soul blast 1 retire ตัวนี้ เมื่อจบ turn คุณสามารถจ่ายคุณจ่าย เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบอะเป็นไง เมื่อจบ turn ของคุณ คุณสามารถจะต้องจ่าย คู่แข่งเลือก rear guard ของตัวเองหนึ่งใบ อะไรวะ เลือกล็อก เออ เลือกล็อกครับผม จากนั้นมี skill ล่าง auto rear guard G เบก2 counter blast 1เมื่อโจมตี ถ้า van เป็นคุณเป็น Chaos ในชื่อคุณสามารถจะค่า cost ถ้าคุณจ่าย คู่แข่งเลือกการ์ดจากบนมือของคุณหนึ่งใบ ของเขาหนึ่งใบอะ call ลงช่อง rear guard ในสภาพล็อก ถ้า call ไม่ได้ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม แล้วก็ power บวก10,000ครับผมจบการต่อสู้ ใบต่อมาผม Star Vader Clooney Maker ครับผม skill คือเมื่อลงช่อง rear สามารถ counter blast 1 search การ์ดที่ติดชื่อ Star Vader เกรด1หรือมากหรือต่ำกว่าผมช่อง rear guard ได้จากนั้นสับกอง ใบต่อมาผม ขยะประจำ deck เหมือนกันครับผม Star Vader Chaos Breaker Close skill แรกคือ Auto Vanguard เลือกทิ้งมือเลือกทิ้งการ์ดติดชื่อ Star Vader หนึ่งใบ เมื่อลงช่อง van หรือ G Unit Stride ทับสามารถ soul charge หนึ่งจากนั้น เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบล็อกครับผม skill มันดีครับแต่มันเปลืองมือครับผม ซึ่ง deck นี้เราไม่ใส่draw trigger ก็ทำให้ deck ตัวนี้ก็จะกลายเป็นขยะในการยืน van ครับ
ทันที
แต่ skill เมื่อยืน rear แม่งเก่งชิบหายของ skill คือ auto soul blast 1เมื่อถูกทิ้งจากมือครับผม ถ้า van เป็น Chaos คู่แข่งเลือกมือหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ในสภาพล็อกครับผม สามารถมี combo ได้ครับผม ดังนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
คอมโบสอนที่หลังครับ
ครับผม ใบต่อมาผม Star Vader Chaos Breaker Crisis skill ของมันคือ blast หนึ่งเมื่อลง การ์ดติดชื่อ Star Vader เมื่อลงช่อง van หรือ G Unit Star Vader Strike ทับคู่แข่งเลือกล็อก rear guard ของตัวเองหนึ่งใบครับผม skill ต่อมาคือ Auto Vanguard เมื่อ unit ของคู่แข่งปลดล็อก ถ้าใน turn นั้นมันยังไม่มีการ ถ้าใน turn นั้น ยังไม่เคยมีการที่ถูก retire ด้วยความสามารถ คุณสามารถจ่ายของทุนจ่าย retire ไปนั้นนะจั่วการ์ดหนึ่งใบ ต่อที่ G unit นะผม เอาเริ่มมาที่ G guard ก่อนนะ สี่ใบมหาเทพครับผม ใบแรก เคเล็กครับผม skill เคเล็กทิ้งมือหนึ่งครับผม ถ้ามี G unit หงายหน้าหนึ่งใบมากกว่า shield บวก10,000ครับผมตามนั้น ใบต่อมาครับผม เทพจากกลปฐมกาลเดลโทอาเทม skill มันคือ soul blast หนึ่งเมื่อเราเจ้า guardian ถ้ามีการล็อกสองใบมากกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบ ใบต่อมาผม บุปผาใหญ่แห่งเอกภพคอสโมทิส skill มันคือ blast หนึ่งเมื่อลงช่อง guardian คู่แข่งเลือก rear guard แถวหลังตัวเองหนึ่งใบล็อกบวก5บวกคิว5,000ครับผม การ์ดการ์ดของข้าจะกาดนิดนึงนะ ใบต่อ ต่อเลยนะผม กับใบนี้ครับผม Death Star Vader Chaos Universe Antenne skill ของมันคือ soul blast หนึ่งการ์ดติดชื่อ Chaos ถ้าเมื่อลงช่อง van ถ้าหาเป็น Chaos คุณสามารถ จ่ายคอถ้าคุณจ่าย คู่แข่งเลือกล็อก rear guard สองใบครับผม ถ้าล็อกไม่ได้สองใบครับผม unit คุณสามารถจั่วการ์ดสองใบ และ unit Star Vader ของเป็นไงขออนุญาตนะผม คู่แข่งถ้าล็อกไม่ได้สองใบ คุณจั่วการ์ดสองใบ เลือก unit ของคุณสองใบบวก power 2,000ครับผมจะจบ turn ใส่สามใบครับผม ใบต่อมาผม Death Star Vader Chaos Breaker Chaos Universe skill ของมันคือ Auto Vanguard Counter Blast หนึ่ง เลือกการ์ดที่ชื่อ Chaos Universe ครับผมหงาย ถ้าหาไป Chaos เลือกการ์ดในช่อง rear guard ของคุณหนึ่งใบครับผม เอ๊ะคู่แข่งเลือกการ์ดในช่อง rear guard ของคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบ คู่แข่งนำมือลงมาล็อก จากนั้นถ้าล็อกสองใบ จากนั้นถ้า G Zone หงายสองใบมากกว่า เลือกล็อก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ ใส่สามใบครับผม ค่อนข้างจะเจ็บคอนะตอนนี้
เพราะเสียงอย่างนั้นยังไงล่ะ
ไม่อะทำคลิปมาสามคลิปแล้วผม ใบต่อมานะผม ใบที่เล่น combo กับ Chaos Breaker Close นะผม Death Star Vader Chaos Breaker Deluge skill ของมันคือ Auto Rear Guard Once per turn G Break 3 Soul Blast หนึ่ง เลือกการ์ด เดจีหนึ่งใบหงายผม ถ้า Heart เป็น Chaos คู่แข่งเลือกมือสองใบลงมาล็อกครับผม ถ้า dam สี่หรือต่ำกว่า เลือกการ์ดที่ถูกล็อกของคู่แข่งนะ เอาเข้า dam ในสภาพคว่ำ สองใบครับผม ใบต่อมาผม Death Star Vader Global Dragon skill มันคือ เมื่อ unit นี้ เป็นนะ ไม่งั้น auto vanguard once per turn soul blast 1หงายอะไรหงายตัวนี้ใน G zone นะผม ถ้าฮาร์เป็น chaos เลือกล็อกตามจำนวน G zone นะผม แล้วก็มี text ลา continue G break 3 unit แถวหน้าจะบวก3,000จำนวนการถูกล็อกคู่แข่ง ใบต่อมาผม เอาไว้แก้ทาง link joker ด้วยกันเองฮะ มังกรผสมการ Antical Messiah skill มันคือ เมื่ออยู่ในช่อง vanguard ถ้าจำนวนเผ่าเมสยามี3ใบหรือมากกว่า fighter ทุกคนนำการ์ดกลับ deck ครับผม จากนั้นสับกอง จากนั้นจั่วใหม่5ใบ การ์ดจากมือนะที่กลับ deck ครับผม skill บนเราไม่ได้ใช้ เราใช้ skill ล่าง skill คือ auto vanguard counter blast 1เลือกการ์ดใน G unit ของคุณหนึ่งใบหงาย เมื่ออยู่โจมตี vanguard ปลดล็อกการ์ดทุกใบอะ แล้วก็ถ้าปลดล็อก3ใบมากกว่า counter charge ไอ soul charge 1จั่วการ์ดหนึ่งใบ power บวก10,000ครับผม บัตมาสตาร์ครับผม counter blast 2เมื่อลง van สเตได้-2อะตีได้3ครั้ง นั่นเองจบ
โอเค combo ครับ combo มาเสิร์ฟแล้วจ้า
เราต้องเล่นอย่างนี้นะครับผม ride แรกนะ ride นี้ครับผม
ถ้าเราไม่อยากใส่ตัวนี้นะครับ ให้เราสามารถใส่ตัวนี้ได้เหมือนกันน้องโฟตอนนะครับ แต่ขยะกว่าครับ
อย่างนี้นะผม skill คือเมื่อลง van นะ blast 1จับล็อกเขา ครับผม แล้วก็ stride ฮะ
สไตล์ทิ้งเป็นตัวนี้ได้เลยไหมฮะ
ถ้า stride เป็นทีมตัวนี้ฮะแนะนำให้เล่นกับตัวนี้ครับผม แนะนำให้เล่นกับเดลูช
แต่ถ้าไม่ได้ทิ้งสไตล์เป็นตัวนั้นล่ะครับ
ทิ้งเป็นอาหาเหวได้ก็ได้ฮะ
เราก็
stride แรกครับผม สมมุติผมทิ้ง stride แล้วเนาะ stride แรกมีให้เลือก2ตัวครับผม
ก็คือ
เอาเทเน่กับ Universe แล้วแต่คุณจะเลือกครับผม
แต่
ถ้าเกิดคุณอยากจั่วคุณเล่นอาเทเน่ แต่ถ้าเกิดคุณอยากป่วนบอร์ดเขาคุณเล่นเป็น Universe ครับผม
แล้วก็ลง rear guard มาครับ ผีไอ้อ้วนนะฮะ
PA อ้วนยังไม่จำเป็นสำหรับตอนนี้ครับผม
ยังไม่ต้องครับ เราควรอะไรก่อนนะ
ถ้าสมมติคุณมี dam คว่ำอยู่2ใบฮะแล้วตอนนั้นคุณมี3 dam ฮะคุณใช้เทคของคาร์บอลเอาเข้า soul search ซิงค์ล้างจานมาฮะ
มาครับ แล้วก็สั่งให้มันไป
เข้า soul
ล้างจาน
งาน dam 2 soul charge 2ครับผม เติมทรัพยากร
ส่วน rear guard เลือกตัวไหนก็ได้นะครับ
แต่แนะนำครับผม ไอตัวที่ยืนแวนหลัง van นะแนะนำให้เป็นตัวนี้ครับผม
ควรเป็นตัวนี้ เพราะสามารถ build power เป็น 37,000 ได้ครับ
37,000ตีครับผมแล้วก็กดดันนะเขาบอกว่า เฮ้ยฮิตเปล่า hit ล็อก hit โอเมก้า
ฮิตโอเมก้าร็อก
ครับผม แต่ถ้าเกิดเจอเป็นลิงเบสยา การตีฮิตของเขาก็เป็นแค่ขยะอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับผม
นี่นะครับ
ครับผม Second Strike นะผม แนะนำให้เป็นใบนี้ครับผม หรือไม่ก็ใบนี้อีกรอบ หรือไม่ก็ใบนี้ครับผม แล้วแต่จะเลือกเลยครับ
เพน Second Strike จะมีตัวเลือกเพิ่มมาเป็นน้องกูบอลนะฮะ
กูบอลครับผม แล้วก็
อีกสองตัว
Universe กับอาเทเน่เหมือนเดิมครับผม เพิ่ม
แล้ว
เพิ่มตัวเลือกมาอีกหนึ่งตัวครับผม ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามมี4 dam แล้วเราจีเบก4พอดีครับผม ให้เล่นเป็นเดรูนะ แต่ สิ่งที่สำคัญนะ ตัวที่เราจะต้องทิ้ง stride ครับผมเป็น close เพราะ skill close บอกว่า soul blast 1เมื่อถูกทิ้งเป็นค่า cost นะครับผม สามารถคู่แข่งเลือกมือหนึ่งใบลงมาล็อกครับผม สามารถตัดมือเขามาล็อกได้ครับผม
อืม
แล้วก็ stride ครับ แล้วก็ใช้ text blah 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 มากมายครับผม แล้วก็ใช้ skill soul blast 1คู่แข่งเลือกมือสองใบฮะลงมาล็อก ตัดมือได้อีกสองใบฮะ แล้วก็ยิง dam เขาฟรีๆหนึ่ง dam
แล้วสองตัวนี้ฮะเล่นในยามไหนครับ
ตัวนี้เอาไว้แก้ทำ link joker สายเมสยา ตอนที่เขาล็อกบอร์ดเราเล่นหมดบอร์ดครับผม
ครับแล้วสตาร์กล่ะครับ
สตาร์กอะจนตรอกครับผม
<laughs>
จำไว้นะฮะไอตัวนี้ครับผมไว้เล่นในกรณีที่จนตรอกเท่านั้นครับผม
อืม
ส่วนใบนี้เอาไว้เล่นตอนเจอกับเมสยาเท่านั้น
เท่านั้นนะครับผม
ครับผม เราเอามาจั่วเอามา soul charge นะ deck นี้มีปัญหาเรื่อง soul กับ dam ครับผม
มาก
link joker กับทุกสายครับผมมีปัญหาเรื่องนี้หมดเลยครับผม
อืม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  อืม
ถามว่าทำสิ่งนี้เหนื่อยไหมเหนื่อยครับผม
อืม
<laughs> กลับมาเสียงปกติฮะ
เอามาที่ตู้ปอนคดีเด็ดนะไม่ใช่ไม่ใช่
ครับผม
เดี๋ยวอันนึงเก็บบอร์ดสวยงามแล้วก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้การรีวิว Vanguard deck Link Joker สาย Chaos หรือสาย Star Vader นั่นเอง ชอบกันไหมเอ่ย ชอบแล้วแชร์ subscribe ไม่ชอบ dislike นะครับ และก็DELTA Review มี Fanpage แล้วนะครับ สามารถกดติดตามได้นะครับ ถ้ายอดติดตามครบ ทั้งสองช่องทาง และจะแจกของ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า